เมื่อเขารักเธอในวันที่สาย ตอนที่เจ็ด รถยนต์โฟร์วีลที่จอดอยู่ในโรงรถของสิปปกร แน่นอนว่าประวัติจำมันได้เป็นอย่างดี เหลือบมองคนข้างตัว เห็นอาการก็ยิ่งแน่ชัดแล้วว่า ตัวต้นเหตุกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขอบคุณมากนะปูน ไว้เดี๋ยวพราวเลี้ยงข้าวนะ เดี๋ยว ขอลงไปคุยกับมันก่อน เฮ้ยไม่เอา ไม่เอานะปูน ถึงจะร้องห้าม แต่ก็ไม่ทันแล้ว เมื่อประวัติเหวี่ยงร่างลงจากรถ ประจวบกับเจ้าของบ้านที่เดินออกมาพอดี เหมือนเป็นภาพเดจาวูทับซ้อนเมื่อไม่กี่วันก่อน จะต่างกันก็ตรงที่รอบนี้ เพื่อนตัวดี เดินดุ่มๆเข้าไปหาเจ้าของสวนเคียงใจ ที่ยืนกอดอกรอด้วยสีหน้าเรียบสนิท มีอะไร สิปปกรเป็นฝ่ายเปิดปากถาม ขนาดว่าใจของเธอเอ็นเอียงไปทางเขา ยังมองว่าจุดนี้ ชายหนุ่มกำลังกวนประสาทกันแบบไม่ปิดบัง ผมไม่รู้หรอกนะว่าธุระด่วนของคุณนะมันคืออะไร แต่อย่างน้อยพราวก็เป็นเมียของคุณ ทิ้งให้ผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่คนเดียวแบบนั้นได้ไงวะ เกิดอะไรขึ้นกับพราว คุณรับผิดชอบไหวหรือเปล่า ในขณะที่ประวัติจัดเต็ม แต่อีกฝ่ายยังคงยืนนิ่ง มีเหลือบไปทางภรรยาบ้างเล็กน้อย ไม่มีความเป็นสามีที่ดี แต่ก็ช่วยมีความเป็นคนหน่อยเถอะ ถ้าเกิดเขาไม่โทรหากานต์รวี เธอก็คงจะต้องนั่งรอในสถานที่แบบนั้นอีกนาน ก็มีแค่รอให้เมียตัวเองซื้อของเสร็จแล้วค่อยไปทำธุระพร้อมกัน มันคงไม่ได้ทำให้ใครขาดใจตายหรอกมั้ง แล้วเดือดร้อนอะไรแทนเนี่ย สิปปกรยืนเอามือล้วงกระเป๋ากางเกง สีหน้าที่เรียบนิ่งในคราแรก เปลี่ยนเป็นยียวน เมื่อเขาใช้ลิ้นดันกระพุ้งแก้ม ที่พูดพูดมาเนี่ย คงไม่ใช่เพราะว่ารอเสียบอยู่ใช่ไหม คนพูดไม่สนว่าสองคนตรงหน้าจะอึ้งตะลึงงันกับสิ่งที่ได้ยินมากแค่ไหน มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องเสียเวลาใส่ใจเลยสักนิด แต่ยอมรับว่ารอบนี้ชักจะเหม็นขี้หน้าเพื่อนสนิทของเมียตัวเองขึ้นมาบ้างแล้ว อืม งั้นก็อดทนรออีกหน่อยก็แล้วกันนะ คนอายุมากกว่า ใช้ฝ่ามือตบเบาๆที่บ่าของประวัติ โน้มหน้าเข้าใกล้ ก่อนที่มุมปากหยัดจะกดยิ้มแล้วเอ่ยต่อ สัญญาเลยว่าจะส่งต่อให้ในสภาพที่ดี ราวกับกานต์รวี ประเมินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ เห็นท่าทางของสามีแล้ว เธอรีบพาตัวเองแทรกกลาง ก่อนที่อาจจะเกิดความชุลมุนขึ้นมาได้ แม่งพูดมาได้ไงวะ ประวัติยกนิ้วชี้หน้าตะเบงเสียงเดือดดาล ปูน อย่าทะเลาะกันเลยนะถือว่าพราวขอร้อง หญิงสาวรั้งแขนของเพื่อนเอาไว้ ประวัติปลายตามองกันเพียงเล็กน้อยก่อนที่มันจะกระแทกลมหายใจอย่างหงุดหงิด ไม่เป็นไรปูนไม่เป็นไร เพื่อนทำทีเหมือนอยากจะจับตัวเธอมาเขย่าเรียกสติ แต่ก็นั่นแหละเธอเลือกแล้ว เดี๋ยวพราวจัดการเองนะปูนขับรถกลับบ้านดีๆ พอรู้ว่าอยู่ต่อก็คงทำอะไรไม่ได้ ประวัติก็เลยส่ายศีรษะเอือมระอาก่อนจะลากฝีเท้าไปยังรถคู่ใจ กระทั่งเพื่อนกลับไปแล้ว กานต์รวีดึงสายตาไปยังเจ้าของร่างสูง ที่ยืนมุ่นหัวคิ้วใส่กัน ความจริง เธอเองก็มีคำถามในใจมากมายที่อยากจะถามกับสิปปกร แต่ดูเหมือนเรื่องราวที่ถาโถมเข้ามาใส่ จะมีแต่เรื่องหนักหนาสาหัสมากเกินไป เพราะงั้นก็เลยเลือกที่จะเดินเข้าบ้านไม่คิดส่งเสียงหาคนเป็นสามีอย่างเหมือนทุกครั้ง กระนั้นถ้อยคำทิ่มแทงใจก็ยังลอยตามหลังมาติดๆดีนี่ มีผู้ชายคนอื่นออกรับหน้าแทนให้ทุกอย่าง กานต์รวีสูดลมหายใจเข้าปอดลึกกระประโยคกระแนะกระแหน นอกจากที่ชายหนุ่มจะไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำแล้วยังมีหน้ามาต่อว่ากันอีก ที่ปูนต้องมาส่ง ก็เพราะว่าพี่โตไม่ใช่เหรอที่ปล่อยให้พาวรออยู่อย่างนั้น วันนี้เธอเหนื่อยเกินที่จะต่อปากต่อคำกับเขาแล้ว เธอปูนไม่โทรมา พราวก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องรออีกนานแค่ไหนเหมือนกัน รอบนี้พี่โตใจร้ายกับพราวมากเลยนะ ยอมรับเลยว่าตอนนี้มีหลายคำถามผุดขึ้นเต็มในหัวไปหมด ซึ่งคำที่ตะโกนออกมาดังที่สุดก็คือ เธอจะทนรอเศษเสี้ยวความรักจากผู้ชายคนนี้ไปถึงเมื่อไหร่ หลายครั้งหลายคราที่กานต์รวีคิดจะล้มเลิกในสิ่งที่ตั้งมั่นเอาไว้ แต่เมื่อความโศกคลายลง มันก็มักจะย้อนกลับมาตายรังเดิมทุกที สบตากับคนตัวโตที่กำลังจะอ้าปากพูดอะไรอีกเธอก็ชิงตัดบทเสียก่อน เพราะถ้าต้องทนฟังคำพูดร้ายจากปากของเขาอีกแค่คำเดียว เธอก็ไม่รู้ว่าใจตัวเองจะยังรับไหวหรือเปล่า พราวเหนื่อย พราวขอตัวก่อนนะคะ สภาวะทางอารมณ์คือโกรธ แต่สภาวะทางหัวใจก็คือ น้อยเนื้อต่ำใจแน่นอนว่าเธอทั้งเสียใจ ทั้งโมโห จนอยากจะหาที่ระบาย คืนนี้ก็เลยเลือกกลับไปนอนที่ห้องเล็กดังเดิม ทั้งที่ตอนแรกคิดว่าเกิดอาการเหนื่อยล้า คิดว่าอาบน้ำเสร็จกระโดดขึ้นเตียงก็คงจะหลับปุ๋ย ตัดภาพมาที่ความจริง ป่าเข้าไปจะตีสองแล้ว ตาก็ยังนอนใสแจ๋ว พอดีกับที่หูได้ยินเสียงประตูห้องใหญ่ ก็เลยทำให้รู้ว่าสิปปกรเพิ่งขึ้นมานอนเช่นกัน และถึงจะเป็นแบบนั้น แต่พอเช้าตรู่ กานต์รวีก็เด้งตัวลงมาจากเตียงโดยอัตโนมัติ กลายเป็นว่าการได้เข้าครัวปรุงอาหาร มันทำให้เธอเกิดความผ่อนคลาย มื้อเช้าวันนี้นอกจากจะไม่เอาใจคนเป็นสามีแล้ว ยังทำตามใจชอบตัวเองเป็นหลัก นี่อาจจะเป็นครั้งแรก ที่อาหารบนโต๊ะไม่มีเมนูโปรดของสิปปกร เธอว่าคนที่ไม่ได้มีความคิดลึกซึ้งอย่างชายหนุ่ม ดูเหมือนจะสัมผัสกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้แม้แต่น้อย เขาก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตากินข้าวอย่างสบายใจเฉิบ ไม่มีการพูดคุยระหว่างมื้อเช้า เลือกที่จะโยนทิ้งความเสียใจของเธอเอาไว้ข้างหลังเหมือนอย่างเคย เสียใจเอง ก็ต้องหายเอง มันเป็นแบบนี้เสมอ มาถึงข่าวหดหู่เช้านี้นะครับ เมื่อช่วงตีห้าที่ผ่านมา มีชาวบ้านแจ้งตำรวจว่า เจอศพหญิงสาวถูกฆ่าและโยนทิ้งไว้ข้างทาง ข่าวที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรทัศน์ สร้างความสะเทือนใจแก่กานต์รวีไม่น้อย และดูเหมือนคนเป็นสามีจะชำเลืองมองมาที่เธอแวบหนึ่ง ทีแรกนึกสงสัย แต่พอฟังรายละเอียดข่าวแล้ว หัวใจเธอนั้นก็วูบโหวงทันที จากการตรวจสอบนะครับ ผู้เสียชีวิตมีร่องรอยถูกข่มขืน ลำคอมีรอยช้ำ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็คือขาดอากาศหายใจ ถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง เหมือนว่ารถยนต์ของผู้เสียชีวิตถูกจอดไว้ข้างทาง ไม่แน่ใจว่าจอดเสีย หรือว่าจอดคุยโทรศัพท์ แต่เบอร์โทรล่าสุดเหมือนจะเป็นอู่ซ่อมรถ ซึ่งตอนนี้ก็ยังติดต่อหาเจ้าของเบอร์ไม่ได้ จากตอนแรกที่มีอาการน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ทว่าตอนนี้เธอกลับหดหู่จนกินข้าวไม่ลง ท้องไส้ปั่นป่วน จนแทบอยากจะอาเจียน เพียงแค่คิดว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับตัวเองจะเป็นยังไง กานต์รวีได้คำตอบในทันทีว่าเธอยอมตาย อาจชิงฆ่าตัวตายก่อนที่ไอ้เลวทรามคนนั้นจะย่ำยีแบบนั้นได้ จะไปยังไง จังหวะที่เธอกำลังจะลุกจากโต๊ะ จู่ๆคนหน้ามึนกลับถามขึ้นแบบไร้ทิศทาง พอเลื่อนสายตาสารสบกับอีกฝ่าย เขาก็แซงกระแอมไอเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น รถยังซ่อมไม่เสร็จไม่ใช่หรือไง เดี๋ยวขับไปส่งที่ออฟฟิศ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเธอทำอาการมึนตึงใส่หรือเปล่า สิปปกรถึงได้ยอมอ่อนข้อลงให้กันแบบนี้ ถ้าเป็นเวลาปกติ อย่าได้หวังแม้แต่น้อย แบบนี้ก็แปลได้ว่า เขารู้ว่าตัวเองผิด แต่ยังฟอร์มจัดเป็นพวกปากหนักขอโทษไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พราวทำงานที่บ้าน ถ้าถามว่าเธอรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมตอบเลยว่าไม่ แล้วถ้าถามว่ายังโกรธอยู่หรือเปล่า ก็คงตอบว่าไม่โกรธแล้วเหมือนกัน เพียงแต่ร่องรอยความเสียใจมันยังคงอยู่ อยากรู้เหมือนกันว่าสิปกรจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไหม หรือว่ามีอะไรที่เขาอยากอธิบายให้เธอเข้าใจ แต่ทว่าผ่านไปหลายวินาทีกับการจ้องตาที่ดูไร้ความหมาย บางทีประวัติก็พูดถูกที่ว่าเธอชอบเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ทั้งที่สิปกรแสดงออกชัดเจนขนาดนั้น แต่เธอก็ยังให้ความหวังแบบลมๆแล้งๆ หรือเรื่องระหว่างเธอกับเขา มันไปไกลได้แค่นี้จริงๆ จะไปไหนก็โทรเรียกตะวันก็แล้วกัน สิปกรวางมือจากอาหารมื้อเช้า หลังจากที่รู้สึกว่าตัวเองโดนกดดันทางอ้อม เจ้าของสวนเคียงใจ ระบายความอึดอัดเฮือกใหญ่ เมื่อได้รับความเงียบกลับมา รับรู้ได้ถึงสงครามประสาทที่อีกฝ่ายกำลังก่อขึ้น ซึ่งเขามองว่ามันโคตรไร้สาระ ให้มันเงียบได้ตลอดฝั่งก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องทนรำคาญเสียงเหมือนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา โดยปกติแล้วกานต์รวีจะเข้ารีสอร์ทสัปดาห์ละครั้ง ส่วนออฟฟิศจะเข้าเฉพาะวันที่มีประชุมสำคัญสำคัญ เพราะต้องการมีเวลาให้กับคนเป็นสามี แต่งงานกันแล้วก็แปลว่าไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว ต่อไปนี้ทั้งพลาวกับโตถือเป็นครอบครัวเดียวกัน ลุงฝากพลาวด้วยนะโต ส่วนเรานะก็อย่าดื้อกับพี่เขาล่ะ คำอวยพรของลุงผู้เป็นที่รัก ยังคงดังกึกก้องอยู่ในหัว ส่วนเธอในตอนนั้นยังมีความคิดแบบโลกสวยโลกสวย ว่าชีวิตอาจจะเหมือนในนิยาย ที่จับพลัดจับผลูมาแต่งงานกัน ตอนแรกโดนพระเอกเกลียดขี้หน้า แต่พออยู่ด้วยกันไปสักพัก เดี๋ยวก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เผลอใจรักกัน ตัดภาพมาที่ตอนนี้สิ ภาพความฝันพังแล้วพังอีก จนเก็บกู้ซากขึ้นมาประกอบไม่ได้ด้วยซ้ำไป กานต์รวีได้แต่นอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนโซฟาตัวใหญ่ ดวงตากลมจดจ้องกับเพดานฝ้า ที่มีลูกเล่นไฟระดับซ่อนไฟดาวไลท์ อดคิดไม่ได้ว่าการออกแบบค่อนข้างซับซ้อน ไม่ต่างอะไรจากชีวิตของคนเรา หากถามว่าเธอหมดใจกับสิปกรหรือยัง คำตอบมันยังเป็นเหมือนเดิม แต่กลัวว่าตัวเองจะหมดแรงไขว่คว้ามากกว่า เพราะยิ่งพยายามเข้าใกล้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตีตัวออกห่างมากเท่านั้น คิ้วเรียวเลิกขึ้น เมื่อได้ยินเสียงรถยนต์ดังขึ้น ตอนแรกคิดว่าสิปกรอาจจะลืมของก็เลยวนกลับมาบ้าน แต่ทว่าเธอคิดผิด เพราะคนที่เปิดประตูลงจากรถนั้นก็คือนวมน ตั้งแต่ที่สิปปกรรู้เรื่องที่เธอให้มารดาของเขาหยิบยืมเงิน เธอก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะทางนวมนไม่ได้ติดต่อมาจนกระทั่งวันนี้ เอ่อ พี่โตไปไร่เมื่อไม่นานนี้เองค่ะ ป้าน่ะรู้ว่าเจ้าโตมันออกไปแล้วไม่งั้นป้าไม่มาหาหนูหรอก แปลว่าท่านพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเจอหน้าลูกชายอย่างนั้นสินะ และเธอก็เดาอีกว่าท่านคงจะมีสายคอยรายงาน ถึงได้รู้ว่าสิปปกรออกไปทำงานหรือยัง แล้วยังรู้อีกว่าวันนี้เธออยู่บ้าน คุณป้าตั้งใจมาหาพราวถูกไหมคะ กานต์รวีเห็นร่องรอยบางอย่างในแววตาของผู้สูงวัย มีความขุ่นเคืองใจอยู่ในนั้นแวบหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะดึงซองเอกสารออกจากกระเป๋า <coughs> พูดก็พูดเถอะนะ หลายวันก่อนเจ้าโตมันบังคับให้ป้าเซ็นเอกสารนี้ น้ำเสียงของท่านดูร้อนอกร้อนใจ หนูพราวพอจะอธิบายให้ป้าฟังได้หรือเปล่า ในตอนแรกเราตกลงกันแล้วไง กานต์รวีรับมันมาไว้ ก่อนจะกวาดตาอ่านเพียงไม่กี่วินาทีก็จำรายละเอียดทั้งหมดได้ มันคือสัญญากู้ยืมเงินที่สิปปกรสั่งให้เธอทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แน่นอนว่าในเอกสารนั้นต้องมีลายเซ็นของหญิงสูงวัยอยู่ในสถานะผู้กู้ยืม พราวไม่ได้บอกเขาค่ะ แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าพี่โตรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหน ตั้งแต่ที่ได้เอกสารฉบับนี้มานวมนนั่งแทบไม่ติด ครั้นจะบึ่งมาหาลูกสะใภ้สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะเจอกับลูกตัวเองแล้วมันจะยิ่งไปกันใหญ่ แต่ป้าไม่มีปัญญาหาเงินมาใช้หนี้หนูไว้ได้ขนาดนั้นหรอกนะ นวมนเห็นกานต์รวีมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย แม้จะไม่ได้ให้ความเอ็นดูแต่แรก แต่ก็ไม่เคยนึกรังเกียจกันแต่อย่างใด ก็ อย่างที่ป้าเคยบอกหนูไปรอบก่อน ว่ากำลังหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อน ระยะแรกมันก็ต้องใช้เงินก้อน ถ้าไม่ใช่เธอที่พยายามโน้มน้าวใจลูกชาย มีหรือที่สิปปกรจะยอมแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รัก หากนับจริงๆแล้วก็กานต์รวีติดหนี้บุญคุณเธอเหมือนกันนะ แต่ถึงยังไงเธอก็เป็นแม่ผัวที่ยอมดันหลังลูกสะใภ้เต็มที่ เออ หนูพลาว หนูพลาวพอจะให้ป้า หยิบยืมอีกสักก้อนได้หรือเปล่า ทำสัญญาเพิ่มก็ได้นะ ได้ทุนคืนเมื่อไหร่ป้าจะรีบใช้คืนเลย จุดประสงค์ในการมาที่นี่ของนวมน ไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของกานต์รวีเท่าไหร่นัก ถึงเรื่องเงินจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในชีวิตของเธอ แต่เธอก็เป็นพวกรู้คุณค่าของเงินทุกบาท ทุกวันนี้ยังทำงานแลกกับเงินอยู่ตลอด กว่าจะได้แต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะงั้นการให้คนอื่นหยิบยืมเงิน เธอก็ต้องคิดด้วยว่ามันคุ้มค่าที่จะเสียไปหรือเปล่า ซึ่งคำตอบของมันก็เด่นชัดอยู่แล้วว่า ไม่เลยสักนิด พราวไม่อยากมีปัญหากับพี่โตแล้วค่ะคุณป้า กานต์รวีส่งยิ้มให้กับแม่สามีเหมือนกับทุกครั้ง ขอโทษที่ต้องปฏิเสธด้วยนะคะ อืมอืมไม่เป็นไรป้าเข้าใจ นวมนพยายามฉีกยิ้ม ทั้งที่เกิดความผิดหวัง เดิมทีลูกสะใภ้น่ะเป็นพวกหัวอ่อนชักจูงง่าย แต่เหมือนเธอจะคิดผิดไปถนัด แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังมีสิ่งให้มั่นใจอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ กานต์รวีหลงรักสิปปกรแบบหัวปักหัวปั๊ม มันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีต่อเธอเหมือนกัน นี่ว่าแต่แต่งงานกันมาก็หนึ่งปีแล้ว พอจะมีข่าวดีให้ป้าชื่นใจบ้างหรือยังล่ะลูก บอกตามตรงนะ ว่าป้าน่ะอยากอุ้มหลานจะแย่ พราวอยากมีลูกค่ะ แต่ช่วงนี้ทั้งพี่โตทั้งพราวงานเยอะแยะไปหมด คนแก่ที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ท่านเห็นอากับกิริยาเขินอายของหญิงสาวอยู่บ้าง แปลว่าอย่างน้อยๆก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ป้าว่าหนูน่าควรจะปรึกษากับพี่เขานะลูก ครอบครัวเราจะได้มีทายาทสืบสกุลยังไงเล่านวมนเห็นลูกสะใภ้มีท่าทีคล้อยตาม ก็เลยรีบโน้มน้าวใจ แล้วก็เรื่องงานนะหนูพราวก็เพลาๆลงบ้างสิ เราน่ะเป็นผู้หญิง เหมาะกับช้างเท้าหลังมากกว่านะ คนฟังได้แต่ยิ้ม แต่ไม่ได้ให้คำตอบอะไรกลับไป ท่าทางแม่สามี คงอยากให้เธอลาออกมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวมากกว่าการนั่งทำงานหาเงิน ยิ่งคำว่าช้างเท้าหลังที่ท่านเอ่ยออกมา มันก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่า กรอบความคิดของท่านกับเธอนั้น น่าจะแตกต่างกันพอสมควร กานต์รวีไม่ต้องการเป็นช้างเท้าหลัง แล้วก็ไม่ได้อยากเป็นช้างเท้าหน้า ถ้ามันพอจะเป็นไปได้แล้วก็ เธออยากจะก้าวเดินไปพร้อมๆกับสิปปกรมากกว่า ช่วงบ่ายมีความจำเป็นที่ต้องออกจากบ้าน เพราะว่าปรัชญาโทรตาม กานต์รวีก็เลยให้ตะวันขับรถไปส่งที่ตลาด แล้วค่อยนั่งรถเพื่อนตรงไปยังห้างสรรพสินค้าพร้อมกัน เพิ่งรู้ว่าที่มันโน้มน้าวใจเธอให้ออกมาเดินเล่นที่ห้าง ก็เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งรู้เรื่องที่เธอโดนสามีทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมัน นอกเหนือจากความเป็นห่วง ก็คงเป็นความกระหายอยากรู้เรื่องในเหตุการณ์นั้น โอ๊ย โทรคุยก็ได้ปะ ทำไมต้องลากออกมาถึงนี่ด้วยเนี่ย เอา มันไม่ได้อรรถรสยังไงเล่า คนอยากรู้จีบปากจีบคอพูด เน่ อีกอย่างนะ ไอ้ปูนมันก็อยู่ใกล้ๆ โทรคุยไม่ได้หรอกนะ กานต์รวีพยักหน้ารับเป็นอันเข้าใจ พอพูดถึงประวัติ เธอไม่แน่ใจว่าตอนนั้นสิปกรกระซิบอะไรแต่คงจะไม่ใช่ถ้อยคำที่ดีเท่าไหร่ ไม่อย่างนั้นเพื่อนคงไม่แสดงท่าทีเดือดจัดขนาดนั้นแน่นอน ถ้าเธอไม่รีบห้ามทัพ มีหวังคงได้วางมวยกันจริงๆ เน่ แล้วแกน่ะโอเคขึ้นหรือยังพลาว เพื่อนเอื้อมไหล่มาบีบเพื่อนสาวด้วยความเป็นห่วง เจอเรื่องหนักหน่วงมาขนาดนั้นกลัวว่ามันจะป่วยไข้ใจเข้า ที่ชวนมันออกมาเดินเล่นก็เพื่ออยากให้มันคลายเครียด แกไม่โอเคก็ต้องโอว่ะ คนที่ยังมีความเสียใจระบายผ่านน้ำเสียงแผ่วเบา มองไม่เห็นปลายทางเลยว่ะ แถมยังไปปากดีใส่พี่โตอีกว่าจะหย่าให้ โอ้ยเวรกรรม ปรัชญาถึงกับตบหน้าผากตัวเองราวกับหมดอาลัยตายอยาก แล้วไปรับปากผัวว่าจะหย่าให้เนี่ยนะ ก็ไม่ได้อยากตามตื้อไปตลอดชีวิตไง กะว่าให้เวลาตัวเองแค่ปีเดียว ถึงเธอจะหลงรักสามีตัวเองแบบถอนตัวถอนใจไม่ขึ้น แต่ก็ยังมีขอบเขตกำหนดเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยอมหย่าให้ฟรีๆหรอกนะ ยังไง บางทีปรัชญาก็งุนงงกับความรักของชะนีน้อย แผนการวางกับดักให้ผัวรักผัวหลงนั้นเต็มหัวไปหมด แต่ไม่เห็นว่าหมากจะติดกับสักที แกก็รู้ใช่ไหมโป้ ว่าฉันนั้นไม่อยากอยู่คนเดียวในบั้นปลายชีวิตอะ แค่คิดว่าต้องอยู่คนเดียว หัวใจมันก็อ้างว้างขึ้นมาทันที ถึงจะยังมีเพื่อน แต่ยังไงสุดท้ายทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของใครของมัน โอ้ย ถ้าเหมือนกับหย่ากับผัวคนนี้แล้วจะหาผัวใหม่ไม่ได้ ปรัชญานึกหมั่นไส้กานต์รวีที่ทำเหมือนว่านอกเหนือจากสิปปกรแล้ว จะไม่มีผู้ชายคนอื่นเข้ามาหา นี่บอกตามตรงเลยนะ ว่าถ้าจบกับพี่โตแล้วว่าฉันก็ไม่อยากแต่งงานกับใครอีกแล้ว อีพราวตั้งสติแล้วฟังเดี๋ยวนี้เลยนะ คราวนี้ถึงกับต้องลุกขึ้นแล้วก็โน้มตัวใช้มือทั้งสองข้างประกบศีรษะชนีคลั่งรัก จากนั้นถึงใช้น้ำเสียงจริงจังกับมัน เวลาเปลี่ยน คนเปลี่ยนเคยได้ยินไหม เคยสิ กานต์รวีตอบเพื่อนมองตาปริบๆ หลังจากเพื่อนดึงตัวกลับไปนั่งที่เดิม เน่ วันนี้นะแกมีความคิดแบบนี้ แต่อีกห้าปีสิบปีข้างหน้าความคิดแกอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ ที่พูดแบบนี้เพราะปรัชญาไม่อยากให้กานต์รวีปิดกั้นตัวเอง หากวันข้างหน้ามันต้องหย่าขาดกับสิปปกรขึ้นมาจริงๆ ก็อยากให้เพื่อนได้เจอคนดีๆ ที่พร้อมที่จะเติมเต็มความสุขในชีวิตของมันได้ อืม ก็จริงอ่ะ กานต์รวีตอบรับ เธอเข้าใจความหวังดีของเพื่อนดี แก แต่ฉันอยากมีลูกกับเขาอะ โอ้ยกูจะบ้าตาย ท่าทีของปรัชญาคล้ายคนสิ้นหวัง ไม่นานมันก็ระบายลมหายใจแล้วก็พยักหน้าราวกับปลง อย่าบอกนะ ว่าแกจะใช้เป็นข้อต่อรองกับพี่โตน่ะ ก็ใช่ ในความคิดของปรัชญามีทั้งเห็นด้วยรวมไปถึงคัดค้าน ในฐานะเพื่อนสิ่งที่พอจะทำได้ก็คือ ให้คำปรึกษาและคอยอยู่ข้างกานต์รวีเหมือนกับทุกครั้ง เสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องแบบนั้น ผัวแกจะยอมเหรอ ปัญหามันยากตรงนี้ต่างหาก แต่ถ้าเขาอยากได้อิสระจริงๆนะ บางทีอาจจะยอมรับข้อเสนอของแกก็ได้ กานต์รวีไหวไหล เพราะถึงยังไงของฟรีมันไม่มีในโลกอยู่แล้ว ถ้าเขาอยากจะหย่าก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของเธอ เออ ไม่ลองก็ไม่รู้ว่ะ คนเป็นเพื่อนผงกศีรษะอย่างเข้าใจ ของแบบนี้มันก็ต้องยื่นหมูยื่นแมว ใครจะไปรู้ บางทีสิปปกรอาจจะสนใจข้อเสนอขึ้นมาก็ได้ วันนี้กานต์รวีค้นพบว่าการได้ออกมาเปิดหูเปิดตากับเพื่อน มันคือสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากนั่งพูดคุยสัพเพเหระก็ตัดสินใจกันว่า จะไปนั่งร้องคาราโอเกะกันสักชั่วโมง แต่ยังไม่ทันจะได้จองห้อง โทรศัพท์ของเธอกลับมีสายเรียกเข้าเข้ามาเสียก่อน คิ้วเรียวเลิกขึ้นเล็กน้อย เมื่อรายชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนั้น ก็คือสามี ที่ร้อยวันพันปีจะโทรมาสักครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งที่โทรมา มักไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเธอเท่าไหร่นัก สวัสดีค่ะ กานต์รวีกดรับสาย พร้อมกับกรอกเสียงลงไป ส่วนมือนั้นรั้งชายเสื้อเพื่อนก่อนที่มันจะเดินหนีไปร้องเพลงก่อนอยู่คนเดียว อยู่ไหน น้ำเสียงราบเรียบที่ได้ยิน ทำให้หญิงสาวแปลกใจในอีกครา นึกว่าจะมาแนวกระโชกโฮกห้างเสียอีก แปลว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรใช่ไหมนะ พราวออกมาซื้อของกับโป้นะคะ ให้คำตอบไป ตาก็มองเพื่อนที่อ้าปากพงาบก่อนจะพยักหน้าให้ ราวกับว่ามันรู้แล้วว่าเธอกำลังคุยกับใคร ฉันถามว่าที่ไหน กานต์รวีขมวดคิ้วกับคำถามของชายหนุ่ม ถ้าเป็นคนอื่นคงไม่แปลกใจ แต่นี่คือสิปปกรที่ไม่เคยสนใจกันเลยนี่ไง อยู่ที่ห้างนี้ค่ะ เหมือนได้ยินเสียงปิดประตูรถเบาๆ ยกข้อมือขึ้นมาดูนาฬิกาก็พบว่านี่มันยังไม่ถึงเวลาเลิกงานด้วยซ้ำ คันปากอยากจะรู้ว่าเขากำลังจะไปไหน แต่ก็ไม่อยากถามให้ตัวเองช้ำใจเล่นๆ เอาเพื่อนเธอมาคุยหน่อย กานต์รวี รีบหันไปมองเพื่อนที่ทำหน้างงใส่กัน เมื่อเธอยื่นโทรศัพท์ให้ ปรัชญาขยับปากถามแบบไม่มีเสียง อ่านปากได้ว่า อะไรของแก พี่โตขอคุยกับแกอะ เธอเอามือปิดโทรศัพท์แล้วค่อยบอกเพื่อน คราวนี้สีหน้าของมันไม่ต่างอะไรจากเห็นผีตอนกลางวัน แต่สุดท้ายก็ยอมรับโทรศัพท์ไปแนบหู กานต์รวียืนไม่ห่างเพื่อนแม้แต่นิดเดียว แต่ทว่าก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าปรัชญากำลังคุยอะไรกับสิปปกร ได้ยินเพื่อนพูดแค่คำว่าได้ค่ะได้ค่ะ อยู่ราวๆสองสามคำก็วางสายไป เขาว่าไงอะแก ผัวแกจะมารับที่นี่ ปรัชญายกยิ้ม เมื่อนึกถึงประโยคสนทนาของสิปปกรก่อนจะยัดสมาร์ทโฟนใส่มือหญิงสาว เขาน่ะบอกให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนแกก่อนด้วยนะ ท่าทางผัวเพื่อนอยากรู้มากกว่าว่าคนที่อยู่กับกานต์รวีคือเขาจริงๆไม่ใช่ประวัติ พี่โตเนี่ยนะ ถ้าแค่จะมารับทำไมไม่บอกเธอตามตรงล่ะ เน่บางทีน่ะพี่โตอาจจะรู้สึกผิดกับเรื่องนั้นก็เลยหาวิธีไถ่โทษแกอยู่ก็ได้นะ ปรัชญาไม่อยากฟันธงว่ามันคือสัญญาณที่ดีหรือเปล่า แต่กับบางคนก็ต้องถูกกระตุ้นแรงๆไม่งั้นคงไม่รู้สึกตัวสักที จบไปแล้วนะคะสำหรับเมื่อเขารักเธอในวันที่สายตอนที่เจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่โตของเราก็เรียกได้ว่าอาจจะรู้สึกผิดต่อน้องพราวของเรานะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทิ้งให้รออยู่ที่ปั๊มตั้งนานสองนานใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไถ่โทษหรือเปล่า แล้วก็จะไถ่โทษด้วยวิธีการใด ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะทุกคน ส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ